เพราะฉะนั้นที่เรารู้จักอยู่ด้วยกันสามวรรณะเมื่อกี้ก็คือ นางพญาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็พวกนี้มีทั้งตัวผู้และก็ชันโรงงานนะคะ ซึ่งแยกยากมากว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนชันโรงงาน รู้แต่ นี่ นางพญาอย่างเดียวเลยจ้า เห็นไหมคะ นางพญา นางพญาสังเกตง่ายสุดค่ะ ส่วนชันโรงงานกับชันโรงตัวผู้ ไม่สามารถแยกได้นะสำหรับครูอำพรนะคะ แต่โดยปกติเขาบอกว่าตามตำรานะคะเขาบอกว่าในหนึ่งรังจะมีตัวผู้ประมาณ 20% ที่เหลือก็เป็นชันโรงงาน เพราะว่าตัวชันโรงงานมีหน้าที่ทำงานนะคะ ออกหาอาหารมาเลี้ยงนางพญาตัวอ่อน แล้วก็ชันโรงภายในรังรวมถึงหาอาหารมาเลี้ยงชันโรงตัวผู้ด้วยนะคะ ส่วนชันโรงตัวผู้มีหน้าที่เดียวนะคะ ก็คือผสมพันธุ์จ้า